อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ๆวันนี้ตื่นเช้านะคะ ตอนนี้ยังไม่แปดโมงนะคะครูก้อยมีโปรแกรมวันนี้เราจะไปตรวจสุขภาพ
ถูกต้องครับ
นะคะ จะเป็นของพี่เจมส์คือจริงๆครูก้อยตรวจมาแล้ว รอบหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วปกติทุกอย่าง แล้วก็ของพี่เจมส์ทุกอย่างดีนะคะแต่ว่า
ทุกอย่างดีหมดเลย มีจุดเดียวที่ยังไม่ดีนะครับ
<laughs> ติดเอ่อ
ก็คือมีไขมันในเลือดนะครับเกินนะครับ
เกินเกิน
ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับ
อืม
เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของพี่เจมส์คือสามเดือนที่ผ่านมาต้องลดไขมันนะครับ
อืม เอาไขมันในเลือดอะค่ะ ออกเพราะว่าจริงๆมันมีผลนะคะ
ตอนนี้เนี่ย
ถ้าเกิดพวกคนที่มีไขมันสูง พวกนี้มันก็จะมีผลต่อต่อสเปิร์มด้วยครูก้อยก็เลยแบบโอ้เอาให้พร้อมก่อนที่เราจะไปตรวจสเปิร์มก่อนที่จะไปทำในหลอดแก้ว พี่เจมไปทำน้ำหนักไปทำไขมันออกก่อนวันนี้สามเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ เพราะวิธีการที่ดีที่สุดในการที่ดูแลไขมันนี่ง่ายมากๆเลยนะครับ
อืม
นั่นก็คือการรับประทานโปรตีนให้ถึงนั่นเองนะครับ
อืม
สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่เจมส์นะครับ
อืม
รับประทาน้
กินตัวนี
เฟอร์ต้าเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยประมาณสามมื้อนะครับ
ใช่ค่ะ กี่ซองพี่เจม สามมื้อสามมื้อนี่คือแทนมื้ออาหารมื้อไหนบ้างไหนลองบอก
ใช่ประมาณมื้อละซองได้นะครับก็จะ
บอกพ่อๆเลยแทนมื้อไหนบ้างอ่า
ก็จะมีมื้อมื้อเช้านะครับกลางวันทานอาหารปกติ
อืม ค่ะ
แล้วก็มื้อเย็น แต่มีระหว่างมื้อด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบทาน
อืม
snack อะไรเงี้ย
สรุปคือประมาณสี่
ประมาณสี่ประมาณสี่สามถึงสี่
สามถึงสี่ซอง
สามถึงสี่ซองต่อวัน
แล้วแล้วตอนนี้ผลลัพธ์คือเกิดอะไรขึ้นกับพี่เจบ้างอ่ะเราโชว์นิดนึง่
เอ อ น้ำหนักก็ต้องบอกว่าน้ำหนักไขมันที่หายไปเนี่ยหายไปประมาณห้ากิโลแล้วนะครับน้ำหนักไขมันื
สามโลอ่า อ ม
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย <clears throat> เราเล่นเวทเล่นอะไรด้วยนะครับ มันกลายเป็นกล้ามเนื้อที่มันมาแทนที่นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็จะไปลุ้น ไม่ลุ้นนะนะ เพราะว่าเราก็ดูแลมาดี
ก็น่าจะดีดีอ่าดีขึ้นอ่ะผลเลือดน่าจะผ่านอืม
นะครับไปดูผลตรวจเลือด นะครับ ว่าผลตรวจเลือดเนี่ยไขมันในเลือดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวคุณหมอนัดเนี่ยแปดโมงครึ่งนี่แปดโมงแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วก็พี่เจมส์งดน้ำงดอาหารวันมื้อเช้าห้ามแต่แต่คุณพกไปเลยอ่าพกไป
อ่าโอเคโอเค กินไม่ได้แต่ติดตัวไปติดตัวไป เอาไปทั้งกล่องเลยแล้วกันนะ
นี่นี่เอานี้ก็ได้ซองแถม เพราะว่าเอาไปสามซองอยู่แล้วนี่ค่ะเฟอร์ต้า
เอาซองแถมอ่าโอเคโอเค
คือมันเป็นเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าแล้วก็มัลติวิตามินบำรุงสเปิร์ม คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรากินโปรตีนเยอะๆ แล้วก็ลด carb งดหวานอะยังไงไขมันเราก็ลงอยู่แล้วเป็นผลพลอยได้ อันนี้คุณเอาไป
ใช่ใช่
แต่แม่เนี่ยต้องกิน เพราะว่าแม่ไม่ได้งดน้ำงดอาหารใดๆนะคะ คือวันนี้แม่ไม่ได้เจาะ วันนี้คือไปกับสามีไปเป็นเพื่อน แม่ก็ต้องกินมื้อเช้าค่ะ คือเราทำไม่ทันนะคะ เร่งรีบ คุณก้อยก็ ferty นะคะ นี่เปิดกล่องใหม่เลย สามรส สี่รสนะ <laughs> สามรสไปเนี่ยอ่านี่คือเมลอนญี่ปุ่น สตรอเบอรี่นะคะ วานิลานมข้าวนะ เด็กตื่นแล้วป๊าป๊า อันนี้ช็อกโกแลตนะ แม่กินรสอะไรดี เช้าเช้าสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะ วันนี้คือจะไม่ปั่นโปรตีนนะ ปกติกูก็ชอบปั่นกับแบบผลไม้ แล้วก็กูก็จะ mix ธัญพืชเมล็ดฟักทองอะไรนู่นนี่นั่นของก็ให้จบจบแต่วันนี้รีบมาก เอาเป็นว่าชงเฉยๆ shake เฉยๆแล้วกันนะคะ มาเลยกระบอก shake นะป๊าป๊าใส่กระเป๋าไปเลยนะสามซองอ่ะ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวพอเจาะเลือดเสร็จแล้วก็กินเลยของป๊าป๊านี่ชงน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องชงนมของผู้ชายนะอ่า ferty นะ ง่ายๆของผู้ชายมันเหมือนเวย์เหมือนเวย์ที่เขากินออกกำลังกายอะค่ะ แต่ว่ามันก็ผสมเอ่อพวกถั่งเช่าโสมกระชายดำเห็ดหลินจือ แล้วก็พวกแบบ zinc อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อบำรุงสเปิร์มนะครูก็ชงกับนมอัลมอนด์นะคะ สูตรเนี่ย unsweet ไม่หวานนะคะ นมอัลมอนด์น้องไม่ดาก็กินนมแพะน้องไม่ดาก็กินน้องไม่ดากินนมเหมือนครูก้อยอะแล้วก็จริงๆของเด็กอะนมวัวครูก้อยก็ให้กินแต่ไม่เน้นเท่าไหร่นะคะให้กินนมหลากหลายของเด็กนะส่วนของคุณแม่ที่เตรียมตัวมีน้องครูก้อยไม่ให้กินเอ่อนมวัวเลยนะคะ ถ้านมสัตว์อะครูก้อยให้กินนมแพะนี่นะนมแพะก็กินนมแพะคัดเกรดเนี่ยค่ะ Only at Baby and Mom ที่ครูก้อยคัดให้เป็นเกรดพรีเมียมเป็นเกรดหัวนมวิตามินสูง นะคะ เพราะว่า คือนมวัวเนี่ยมันมีแลคโตสสูงแม่นะคะ แล้วก็มันมีสารก่อแพ้เยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนมทางเลือกที่เป็นนมสัตว์ที่ดีอ่ะที่สุดอ่ะคือนมแพะนะราคามันก็อาจจะสูงกว่าหน่อยแต่มันรับรองมันดีกว่าเยอะวิตามินมันเยอะแล้วก็มันเหมือนนมแม่มากที่สุดมันมีระบบการสร้างน้ำนมแบบ apocrine เนี่ยอ่ะใส่นมแพะไปแลคโตสต่ำอืมแล้วก็ไม่อ้วนนมแพะเนี่ยนะคะอ่ะใส่ไป ferty ซองหนึ่ง นะคะ ซองหนึ่งอ่ะมันให้โปรตีนบริสุทธิ์เนี่ยนะคะที่เป็น plant based protein นะ ferty ไม่ใช่เวย์คือ ferty อ่ะไม่เหมือนเฟอร์ต้าเฟอร์ต้าคือ whey protein แต่ ferty คือ plant based protein ผู้หญิงอ่ะครูก้อยให้กิน plant based protein ไม่ให้กินเวย์เพราะว่าเวย์อ่ะมันผสมนมวัวนะคะแต่ผู้ชายกินเวย์ได้เลยสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะผู้หญิงเนี่ยงานวิจัยบอกเลยว่ากินโปรตีนจากพืชเนี่ยดีที่สุดนะคะถ้าผู้หญิงที่กินโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวนะแล้วก็ไม่ไปเน้นที่โปรตีนจากพืชเนี่ยมีงานวิจัยเขาบอกเลยนะคะของ Harvard School เนี่ยนะคะ Public Health เนี่ยบอกเลยว่าท้องยากถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่ครูก้อยให้กินที่เป็นที่เป็นโปรตีนจากสัตว์อะ คือปลาไข่แล้วก็นมแพะนอกนั้นสัตว์อื่นสัตว์ใหญ่อย่างอื่นครูก้อยให้งดก่อนนะในช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวเนี่ยเพราะว่าต่อให้มันมีเนื้อสัตว์เนื้อแดงก็จริงแต่จริงๆมันแทรกไขมันนะแม่นะเออเพราะฉะนั้นกินปลาดีกว่ามันจะไม่แทรกไขมัน อันนี้ครูก้อยท็อปปิ้งไปด้วย Good Grain นะคะ มันก็คือ plant based protein อีกแล้วค่ะนะคะ Good Grain มันคือ อัลมอนด์ flaxseed ลูกเดือยธัญพืชสามชนิดที่ครูก้อยจัดมาให้เรียบร้อย mix กันเลยเราไม่ต้องแบบมานั่งบดมานั่งเคี้ยวอยู่เนี่ยค่ะอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือยท็อปปิ้งเข้าไปในโปรตีน ferty สองช้อนนะคะสองช้อนพูนๆอันนี้เกรดออร์แกนิกนะคะแม่ flaxseed นี่อย่างดีเลยมันคือ โอเมก้าสามบนดินนะคะมากกว่าปลาแซลมอนน่ะให้กรดไขมันดีกรดไขมันดีต้องกินนะไขมันเลวไม่ให้กินกรดไขมันดีเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนนะคะถ้าผู้หญิงที่ไม่กินกรดไขมันดีเนี่ยนะเอสโตรเจนก็จะต่ำไม่ balance นะคะเอสโตรเจนไม่มีไข่ก็ไม่โตนะคะความเป็นหญิงไม่มีฮอร์โมนหญิงไม่มีกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นอันนี้ หอมมากงาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่านนะคะท็อปปิ้งไปอีกสองช้อนพูนๆงาดำที่ดีต้องมีเมล็ดเทาๆขาวๆนะคะเพราะว่ามันจะมีจมูกงา เนี่ยนะคะ มันคือตัวที่ให้เซซามีนอะแม่เซซามีนก็คือสาร antioxidant อะเออสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ไข่สวยแล้วก็ที่สำคัญ ไม่อ้วนด้วยนะคะ นี่เพราะว่ามันมีสารไฟโตสเตอรอลที่มันจะขับพวกแบบไขมันออกทางอุจจาระอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวงาดำอะแคลเซียมสูงมากมากกว่านมวัวหกเท่านะ นี่ค่ะพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่า plant based protein ที่ยูก็ทาน <laughs> อย่างเงี้ย plant based protein นะอ่าก็ shake เนี่ยแทนมื้อเช้าไปเลย คือ ferty อะค่ะมันทานมื้อแทนมื้ออาหารได้เลยซองหนึ่งอะทานแทนมื้ออาหารได้หนึ่งมื้อเลยดีกว่าเราไปกินพวกแบบ เอ่อ junk food อะบางทีเรารีบๆแล้วเราไปซื้อแบบเบอร์เกอร์คำนึง ไก่ทอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อืมครูก้อยว่ามัน มันอิ่มแต่ว่าร่างกายเราไม่ได้อะไรนะ ร่างกายเราได้แต่แป้งกับน้ำตาลไม่ healthy แบบนี้ healthy แล้วก็อิ่มด้วย ปกติครูก้อยก็จะซดเปิดซดเลยแหละ แต่ว่า มันแน่นมากนะ อืม เดี๋ยวจะเทใส่แก้วให้แม่ดู texture แล้วกัน เนี่ยถ้าเร่งรีบครูก้อยกินแบบนี้ แล้วก็กินวันละสองแก้ว นะคะ กินวันละสองแก้ว แล้วครูก้อยจะแทนมื้อเย็นอ่ะคือแทนเลย บังคับแทน เพราะมื้อเย็นเนี่ยจะไม่กิน carb ลด carb งดหวานทานกรดไขมันดีเพิ่มสาร antioxidant นะคะ ห้า ข้อของครูก้อยนะคะ Key to Success เพิ่มโปรตีน ลด carb งดหวาน ทานกรดไขมันดี เพิ่มสาร antioxidant สาร antioxidant ครูก้อยก็ไปเพิ่มในแบบน้ำมะกรูดนะ เพราะฉะนั้น มื้อเย็นคือบังคับแทน มื้อเช้าคือถ้ากินไม่ทันก็ต้องกิน ferty ไปก่อน ดีกว่าไม่กินข้าวเลย อืม อืม แม่ไหวแล้ว ไม่ได้ตื่นยังลูก อ๋อตื่นแล้วลูก อรุณสวัสดิ์ค่ะ <laughs> Good morning นิ่งหาโอเค บ๊ายบาย ป๊าป๊าบ๊ายบายหน่อยเร็ว ไปละ เดี๋ยวเอาผลมาโชว์นะคะ